เอาดิ เอาดิ ใส่นัว ใส่นัวปะล่ะ ไอเวนนี่เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยว เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผม MC ซ่า01เฮ้ยวัด เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เข้าหัวไปเด้ เอา ยังไงดิ2 เมตรไปดิ วิว้าว ว้าโดนมัดฉาสังหาร <laughs> ซึ่ง challenge ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการเล่น spy เล่นยังไงก็ได้นะครับให้แต้มถึง100นะครับ ก็สำหรับ spy ก็น่าจะเป็นสายที่น่าจะยากเหมือนกันนะโอเคผมก็ถ้าใครอยากรู้แล้วก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับผมเอาละลุย มันด่านที่เป็นคลิป sniper ไงท่านผู้ชมจำได้ปะที่มันโดนผมใช้เยอะๆอะ <laughs> เขาอาจจะไม่รู้ว่ามี2คน <laughs> เฮ้ย dude กูอะมึงกับกูอะเพื่อนเฮ้ยอยู่ดีมาเจอกันเฉยเลย มาดิครับเราได้มาอะไรวะได้มาย้อนแมตช์กันอีกรอบอ่ะเขาน่าจะเล่น sniper นะเดี๋ยวผมจะเล่น spy รอบเนี้ย <laughs> ว้าว เจอว่ะเจอว่ะ What the fuck มาดิเข้าหัวไปเม็ดนึงก่อนเอาไปก่อน โอเค <laughs>
โอเค
พอได้แล้ว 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 เออ อุ้ยมันเล่นไพโล เอาว่ะย้อนแมทว่ะ ฟู เขาเล่นตัวที่เราแพ้ทางกันนะ เริ่มไปแล้วเราวัสไนกัน <laughs> อุ้ย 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 เชี่ยใครดันกูโอ้ยโดน spy ดู spy ดัน ดู spy ฝั่งนู้นดันแม่งเอ้ยจะดันอุ้ย โอ้โห แม่นจัด โอเค โอ้โห Nice try เดือดจัดเดือดจัดเจ้าอาไซนัว นี่ไงเนียนจัด มี teleport อย่างงั้นเหรอ จังหวะใส่นัว จังหวะ โอ้จังหวะใส่นัว โอ้ยชิบหายละอ่ะ กูลงตึกตายด้วย มันโดดตึกตาย กูเลยอยากชอบเลย Spy นี่ว่า นี่ไงฉันว่าแล้ว สเต็ปดักหน้าไงดักมุมตึก Demoman Demoman นี่ไงเจอสเต็ปแบบล็อกหลอกแบบ pro player เอา ตายแล้ว เอาดิเอาดิใส่นัวใส่นัวปะล่ะไอเวนนี่เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวผมจะไปฆ่าไอเวนนั่นผมจะต้องฆ่ามันให้ได้
โอเค
มันตายแล้วเหรอ โอ้ไม่ระวังหลัง ก็เป็นรูไปสิ มันมาล้างแขน โทษทีแล้วกัน ที่นี่ถิ่นพี่ว่ะ
Oh my god!
โดนหมดเลย จังหวะใส่นัว เฮ้ยมันไม่รู้เหรอวะ จังหวะใส่นัว <laughs> อย่างเนียนช็อตนี้เนียนเกิน เล่นเนียนเกิน นึกว่าฝั่งตรงข้าม
โอเค
มา เอาเข้าหัวเอางงดิ โอ้โห ไปแล้วจ้า งง งง โอเค จุ ก็มาดิครับ นัวจัด จังหวะนัว เอาสวย โอเคเราทำลายฐานที่มั่นมันได้แล้ว ไปนัวต่อไปนัวต่อ นัวในเวลานัว นัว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 
Oh, hell no!
โอ๊ย โทษทีละกัน ในเวลานัวอุ๊ย ตายวะ อุ๊ยเจมส์ไรนี่ เดี๋ยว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  ตอบ อะ อะ อู้อู้ปะตะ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 ตึกอ่ะ ท่านผู้ชมจำคนนี้ได้ปะที่อันเนี้ยที่เราคุยเล่นกันวันนั้นอะที่เราคุยกับ <laughs> อยู่ดีมันร่วมทีมอยู่ฝั่งนู้นเฉยเลย เดี๋ยวเจอกันนะ คนนั้นออกไปแล้วนะไอคนที่เล่น sniper คลิปวันนั้นนะครับก็ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคเราได้ รอบนี้คลิปนี้เราเจอแต่คนรู้จักเนาะ เอาว่าเอาว่าเอาว่า เอาเขาออกไปแล้วโอ้โหเล่นยังไม่ถึง5 นาทีเลยคุณเธอขาคุณเธอรีบออกทำไม <laughs> ยังไม่ได้เจอหน้ากันเลย โอ้ยยังไงโดนกุ้ย วันช็อตจริงๆ ช่วยด้วย ไม่ทิ้งมึงหวาบ อย่าไอ้น้อง เฮ้ย อ้าว
Nani?
何？お前はもう死んでいる。
ไอ้เหี้ย ไอ้ที่บัดซบชิบหาย ไปไหนดีอะ ไปไหนดีอะน้องชาย เข้าหัวไปไหมนึง อีกดอกป่ะล่ะน้องชายอีกดอกป่ะล่ะ ตายซะ นึกว่าไปปืนสไปโรตะกี้ โอ้ยจังหวะหนัว อุ้ยเกือบตาย เราต้องทำให้ทีม
ใจ ตัวเอง
ชนะนะรอบนี้ มาทำพระเจ้าเกือบตายกู น่ากลัวท่านผู้ชมลองเล่นดูนะแบบเราไปแบบไม่ต้องแอบอะแบบใส่เลยแบบใส่อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะ เอ้า ยังไงดิ
Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah.
แจกตังเลยละกัน จัง <laughs> จักกู เกือบตาย สบายสบายสบาย อย่า โอเค thank you thank you เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยโอ้เกือบตายแล้วกู ตายเกือบตายเกือบตาย ไม่ได้ อย่าโอ้ยเดลิงเกอร์โนหนีแล้วก็ เอาวะ ยังจะตามมาอีกเหรอ เฮ้ยมันลงไปวะ อ๋อเชิงหนากว่าว่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
โทษทีว่ะวันดีเชิงพี่หนากว่านะ จะชนะแล้วเนี่ย อ้าว สวัสดีครับ เฮ้ย ถ้าตาย โอเคผมก็ challenge ในวันนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ102 แต้มนะก็ถือว่าการเล่น spy บรรลุแล้วนะตานี้ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการเล่นเกมต่อไปนะครับผมก็ challenge ในครั้งหน้าก็จะเป็นอะไรก็ไปติดตามกันด้วยนะครับผมเอาละเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย
Couldn't take no more, I just had to try. I moved to the floor as he danced away. His feet like magic, then he looked my way. And in one swoop, he had me by his side. I knew I was in for a ride as we swayed to that sound. Our feet tap tapping and our heartbeat speeding.